ค่ะพี่เพนสวัสดีช่วงแดดร้อนๆวันนี้พี่เพนมาหาพันธุ์ข่าแดงไปปลูก ก็เดี๋ยวพี่เพนพามาดูนะข่าแดง ข่าแดงกับข่าหยวกต่างกันนะคะ ข่าแดงลำเขาจะเล็กกว่าข่าหยวกแต่รสชาติจะเผ็ดร้อน กำลังออกหน่อใหม่ๆเลยค่ะนี่ พี่เพนได้ขุดไว้ตะกี้โดนเสียมเลยนี่ดึงมาเห็นไหมเนี่ยข่าแดงค่ะ นี่ แดงๆเลยเห็นไหม ถ้าข่าหยวกนี้มันก็คล้ายกันอะแต่มันเล็กมันใหญ่กว่าข่าหยวก เนี่ยนี่ไปต้มจิ้มน้ำพริกโอ้สุดยอดเลยค่ะปอกจิ้มน้ำพริก ก็จะประมาณนี้แหละทีนี้พี่เพนจะมาเอาไปขยายพันธุ์เนาะ ดูต้นเขาหน้าฝนเขาก็จะแทงหน่ออ่อนๆมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เนี่ยแทงลำใบอ่อนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขาเอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะเขาจะเอาใบประมาณนี้ค่ะเนี่ย ประมาณสองใบสามใบ แล้วดึงออกมาเลยแล้วก็มาปอกเนี่ยค่ะ ปอกไปจิ้มน้ำพริกต้มจิ้มลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยเลยค่ะ ก็ นี่แหละคือต้นข่าแดง ที่พี่เพนได้ลงไปคราวก่อนก็เป็นข่าหยวกนะ อันนี้พี่เพนจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ ลักษณะหน่ออะไรสีสันอะไรต่างกันหมดเลยค่ะมันผิดกันที่ขนาด เนี่ย เนี่ยค่ะค่ะ หนึ่งกอนะคะเนี่ยขุดได้หนึ่งกอเพราะว่ามันหลายปีแล้วมันซ้อนกัน กอหนึ่งนี่แบบเยอะเลยค่ะ มันซ้อนกันอย่างนี้เลยทีเดียว เนี่ยลักษณะการซ้อนกันของเขาเนี่ยแล้วทีนี้มันทำให้ออกหน่อยากค่ะและหน่อไม่ค่อยใหญ่ เราต้องขยายเขาออกเพราะว่าอันนี้มันหลายปีแล้วเนาะ หน่อมันจะซ้อนกันเดี๋ยวพี่เป็นให้ดูกอใหม่ๆ เนี่ยกอใหม่ๆที่มันยังไม่ซ้อนกันนะคะ นี่กอใหม่จะโล่งเงี้ยค่ะแล้วเวลาดึงหน่อไปกินจะง่ายเนี่ยอย่างเงี้ยเหมาะกับการดึงหน่อแล้วค่ะนี่ใบสองใบอย่างเงี้ยค่ะ ต้นเขาก็ยังอ่อนๆอยู่ เนี่ยค่ะ ลำต้นกำลังพอกินเลย แถวใบเพนรู้สึกว่าจะเขาจะขายต้นละบาทนะคะต้นอ่อนน่ะ เขาจะนับเป็นต้น อย่างนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยอย่างนี้ก็กำลังดีเลยเนี่ย หน่อแต่กอนี้มันจะมันจะเทินกันละ มันซ้อนกันพูดง่ายๆ มันต้องขยับเขาออกค่ะ เขาจะได้แบบ ขยายไปได้เรื่อยๆอย่างนี้นี่คือมีเสียบ้างแล้วค่ะเพราะว่ามันมันอยู่ซ้อนกันนานเกินแล้วมันก็ตาย เราก็จะขุด สามกอโหมีแรงปะเนี่ย แค่กอเดียวก็หอบแล้วค่ะ แค่กอเดียวก็หอบแล้ว จะประมาณนี้เราพามาดูข่าแดงค่ะ ดูเป็นดงเลยนะคะ ตรงนี้ ดงข่าแดงเลย ถ้าขยับขยายได้ก็รีบขยับขยายไม่งั้นมันซ้อนกัน ซ้อนกันซ้อนกันแล้วขยับยากเลยทีนี้ พี่เพ็ญจะดูกอไหนที่มันขุดง่ายๆ น่าจะตอนี้แหละเข้าง่ายที่สุด แล้วก็กอนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนึง ตัวไหนง่ายเอาตัวนั้นเลย ใกล้ถนนด้วย สะดวกที่จะขน <laughs> เดี๋ยว สะดวกที่จะขนเลยค่ะนี่หน่อเห็นไหมหน่อเขาสวยๆเลยพี่เพ็ญก็เอาไปแยกลงหลุมเลยค่ะ หน่อกำลังงามๆเนี่ยพี่เพ็ญจะแยกประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้แล้วกำลังดีเลยค่ะ เขาจะขยายตัวเร็ว มีทั้งลำแม่ลำพี่ลำน้องแล้วก็ลำลูก ทีเดียวเลยสวยๆค่ะ คลิปนี้พี่เพ็ญก็ ขอขนข่าก่อนแล้วกัน จ้าสวัสดีจ้า